สวัสดีครับทุกคนครับสิ่งที่เราถูกสอนต่อๆกันมาในบทเรียนนะครับว่าฝรั่งชาติแรกที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาคือชาวโปรตุเกสใช่ไหมครับโดยเข้ามาใน ประมาณช่วงสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ก็ประมาณพ.ศ. 2050 อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าฝรั่งคนแรกนะครับที่เข้ามาในอยุธยาไม่ใช่ชาวโปรตุเกสฟังอีกครั้งนะครับหลายๆคนอาจจะงงเนาะก็คือชาติแรกที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตคือเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวครับมีแม่ทัพมีสารอะไรแบบนี้ก็จะเป็นชาวโปรตุเกสนะครับแต่ว่าฝรั่งก่อนหน้านั้นก็มีไปไปมามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับและฝรั่งคนแรกที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเท่าที่ปรากฏในบันทึกนะครับเป็นชาวอิตาลีซึ่งเขาผู้นั้นมีนามว่านิโคโลเดคอนติโดยนิโคโลเดคอนติเนี่ยเป็นพ่อค้านะครับแล้วก็เป็นนักสำรวจนอกจากนี้ยังเป็นนักเขียนอีกด้วยเกิดที่เวนิสแล้วที่มาที่ไปเป็นยังไงหลายๆคนอาจจะได้ติดตาม EP ก่อนๆของช่องเรานะครับที่เคยบอกไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยค้าขายกับหลายๆชาติเลยนะครับแล้ว หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีชาติที่เป็นแขกนะครับหรือว่าเป็นชาติอาหรับเพราะว่าในสมัยนั้น บรรดาชาวอาหรับชาวเปอร์เซียนะครับเขาก็จะล่องเรือมาค้าขายกันค่อนข้างจะเยอะนะครับไปทั่วเลย แล้วก็ตัวของนิโคโลเดคอนติเนี่ยเขาเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ซีเรียนะครับก่อนที่จะมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาอยู่ที่ซีเรียมาก่อนแล้วก็อยู่ที่นั่นนานเลยนะครับเรียนภาษาอาหรับิกพูดง่ายๆก็คือจนพูดอาหรับิกได้นะครับอ่านอาหรับิกออกหลังจากนั้นก็เดาว่าก็คงเบื่อนะครับก็เลยเดินทางออกจากซีเรียโดยก็ลงเรือมากับเรือสินค้าของพ่อค้าอาหรับนั่นแหละซึ่งเดคอนติเนี่ยไม่ได้มาแค่อยุธยานะครับแต่ว่าภูมิภาคเนี่ยเขาไปมาหมดเลยนะครับไปที่เชื่อว่าเคยไปที่จีนตอนใต้ด้วยนะครับไปอิรักนะครับแถวแถวอ่าวเปอร์เซียก็ไปมาแล้วนะครับภาษาเปอร์เซียอะไรก็ไปเรียนมาหมดแล้วนะครับเป็นคนใฝ่รู้มากนะครับไปที่แถวแถวประเทศอิหร่านในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ก็ยังไปที่อินเดียด้วยนะครับแล้วก็เรื่อยๆต่อมาก็มาทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะครับแล้วก็อยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆแล้วก็มีการค้าขายทองค้าขายเครื่องเทศนะครับเพราะแถวนั้นเป็นหมู่เกาะเครื่องเทศนะแล้วก็มาแถวๆดินแดนที่เป็นกะเหรี่ยงในปัจจุบันด้วยนะครับแถวๆฝั่งตะวันตกของไทยนะครับที่เป็นพม่านะครับแล้วก็ไปที่รัฐอารากันนะครับไปที่เกาะชวาไปที่อาณาจักรจำปาที่ยุคนี้ก็จะกลายเป็นเวียดนามในปัจจุบันโดยเดคอนตินะครับเขาเข้ามาในอยุธยาเนี่ยประมาณสมัยของเจ้าสามพระยานะครับก็เป็นชื่อพิพิธภัณฑ์ของอยุธยาใช่ไหมครับเดคอนติเนี่ยเขาก็พักอยู่ที่ตะนาวศรีนะครับเป็นเมืองท่าอยู่ใต้อิทธิพลของอยุธยาในตอนนั้นอยู่ฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็อยู่ในเอเชียประมาณ 20 ปีก่อนที่จะกล ไปที่อิตาลีนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ไปเล่าให้ชาวยุโรปฟังหลังจากนั้นประมาณ100 ปีต่อมาครับโปรตุเกสถึงจะเข้ามานะครับในสมัยของพระรามาธิบดีที่2ก็มาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ได้มาช่วยกันมาเอื้ออาศัยกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไทยกับโปรตุเกสนะครับก็เนื่องจากเดคอนติเนี่ยแหละไปเล่าจนเรื่องราวมันแพร่สะพัดไปแล้วก็ อีกประการหนึ่งนะครับตัวเดคอนติเนี่ยกลายเป็นชาวอิตาลีคนแรกนะครับที่เดินทางกลับ จากจีนนะครับนับตั้งแต่ตัวของมาโคโปโลนะครับเดินทางกลับไปในปีคศ 1295 คือพูดง่ายๆหลังจากมาโคโปโลมาจีนแล้วก็กลับจากจีนไปที่อิตาลีไม่มีชาวอิตาลีคนไหนที่มาจีนแล้วกลับไปอีกเลยนะครับเดคอนติเนี่ยเป็นคนแรกที่มาจีนแล้วก็ได้กลับไปนะครับในรอบประมาณ 100-200 ปีเลยหลังจากมาโคโปโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของฝรั่งคนแรกนะครับที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นชาวอิตาลีแต่ชาติแรกที่เจริญสัมพันธไมตรีเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยคือโปรตุเกสนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ